สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Sopsum ค่ะ อ่าในคลิปนี้นะคะส้มจะเย็บกระเป๋านะคะผ้าสะพายข้างนะคะ โดยขนาดกระเป๋านะคะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ สิบนิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองนิ้วนะคะ ความหนานะคะอยู่ที่สี่นิ้วนะ ต้องซับในก่อนนะคะ ต้องใช้การเย็บซับในนะคะ แบบซิกแซกนะคะ อ่าแล้วจะแปลใจ เอส ไม ชื่อก่อนนะคะ จะเป็น ยูแคน เนาะ ตอนนี้นะคะก็ เปลี่ยน ใหม่นะคะ Sopsum เนาะ โดย Sopsum นะคะก็ มาจากความคิดของส้มเองนะคะซบก็คือเหมือนเรา เอนกายอิงซบใครสักคนนะคะ ส่วนคำว่าซัม ก็มาจาก ความหมายของคำเกาหลีอะค่ะ โดยคำว่าซัมเขาแปลว่าผืนไม้ป่าไม้ กว้าง ประกอบกับชื่อของแม่ของส้มนะคะ ก็คือชื่อว่าไพ ก็เลยรวมกันเป็นเหมือนกับว่า Sopsum คือ เราพักพิงไหล่ของแม่อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะส้มก็เริ่มนะคะทำพวก งานผ้างาน ดี ไอ วาย ขายนะ โดยนะคะสามารถติดตามได้นะที่ ช่อง Facebook นะคะ ชื่อว่า Sopsum เลยค่ะ S O P S นะคะ แล้วก็ช่องใน TikTok เช่นเดียวกัน อ่า เมื่อเย็บขอบเสร็จ ส้มก็จะใช้การตัดขอบนะคะ ขอบมุมด้านข้างทั้งสี่มุมเลย แล้วก็ทำการพับ นะคะ เป็นขอบผ้า เพื่อเราจะได้มาประกอบตัวกระเป๋าอีกที โดยด้านบนนะคะ ส้มจะทำการพับสองรอบนะคะ ส่วนด้านข้างและด้านล่างนะ ส้มพับแค่รอบเดียวนะคะ ต้องขอโทษที่ไม่ได้โพสต์คลิปนาน เพราะต้องพักฟื้นร่างกาย ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ จับ อะไรบ้างได้บ้าง ต้องขอบคุณนะคะที่กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีรองเท้าออกมาขายนะคะ ก็คือตอนแรกนะคะหัดทำเป็นที่ครอบกุญแจนะคะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ แต่ก็คือพยายามทำนะคะ ให้มันออกมาดีแล้วก็ใช้งานได้ กับทำเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าหูรูปใบเล็กน่ารักน่ารักนะคะ สามารถเข้าไปดูในช่องที่ส้มกล่าวมาเมื่อก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ก็จะจับยากหน่อยพอดีตอนส้มโดนไฟคลอกนะคะ กระเป๋าที่เอาไว้ใส่พวกกล่องกับข้าวมันไหม้ไปด้วยกัน ส้มก็เลยว่าจะลองเย็บกระเป๋าใหม่ เอาไปใส่ของดู โดยผ้านะคะ ชั้นนอกเนาะเป็นผ้าแคนวาสนะ แคนวาสแบบกันน้ำได้นะคะ ส่วนผ้าด้านในเป็นแคนวาสเหมือนกัน แต่จะมีอาจจะกันน้ำนะคะ พอสัมผัสน้ำนะคะ ตัว ตัวความชื้นนะคะ ตัวน้ำอ่ะ มันจะกระจายไปทั่ว แล้วก็แห้งเร็วนะคะ ตัวต่อมานะคะส้มจะเย็บนะคะ ตัวซับในเข้าด้วยกันเนาะ โดยกระเป๋าที่ส้มเย็บนะคะ จะเป็นตัวฐานนะคะ จะกว้างกว่าความสูงนะคะ อันนี้ใช้การเย็บตัวฐานล่างนะคะ กับขอบด้านข้างของกระเป๋านะ คลิปจะเป็นการเย็บทั้งหมดนะคะ พอดี ช่วง ท้ายๆอะค่ะ อัดวิดีโอไว้แล้วเผลอบังเอิญลบไปเองนะคะ ต้องขอโทษ จากนั้นนะคะ ส้มก็มาเย็บตัวหูนะคะ หูกระเป๋า โดยตัวหูกระเป๋านะคะ ส้มวัดขนาดนะคะที่สองเซนนะคะ ความกว้างนะคะ สิบสองเซน ส่วนความยาวนะคะ ยาวที่สามสิบแปดนะ อ๋อ ขอโทษค่ะ ความยาวยาวที่ แปด ด้านความกว้างความยาวแล้ว แล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะ ดูต่อมานะคะ ส้มก็ใช้การ เย็บตัวก้นนะคะ แล้วก็ขอบข้างนะคะของ กระเป๋าชั้นนอกนะคะ นะคะ ส้มก็จะทำการเย็บขอบข้างนะคะ เข้ากันกับ ด้านนอกนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาส้มก็ทำการ กลับด้านในนะคะ ออกมา ของชิ้นที่อยู่ข้างในค่ะ กลับด้านในออกมา คล้องไว้ด้านนอกกระเป๋าชั้น ชั้นนอกนะคะ หรือว่าพื้นดีนะคะ แล้วก็เย็บขอบด้านข้าง โดยช่วงนี้นะคะ ส้มก็เอาสายของกระเป๋ามาใส่ด้วยนะ อันนี้กะตามระยะที่ เห็นว่าพอเหมาะนะคะ โดยของส้มเนาะใช้ ใช้การกะนะคะ ให้ตัวสายนะคะ ห่างจากขอบเข้ามานะที่ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ โดยตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนตามสะดวกเลยว่าใครอยากได้กระเป๋า สายสั้นสายยาว ตัวช่องกระเป๋าห่างมากหรือว่าแคบนะคะ ตามความเหมาะสมเลย หรือว่าถ้าไม่มั่นใจนะคะ ก็ ใช้หลักนะคะ เอาด้าน ด้านที่เราใส่สายกระเป๋านะคะ หารสี่นะ แล้วเราก็ วัดนะคะ จากด้านข้างเข้ามา อืม ก่อนหารสี่อย่าลืม ลบขนาดของสายกระเป๋าด้วยนะคะ อ่าดูกระเป๋าซับในนะคะ ส้มใส่เย็บกระเป๋าที่ เราทำการตัดตอนแรกไว้แล้วนะคะ โดยถ้ามองจากภาพนะคะ จะเห็นว่ามีรอยดินสอที่ส้มขีดไว้นะคะ ก็คือส้มกะ ขีดกันเนาะ ของตัวกระเป๋านะ ไปแล้วก็มาเย็บแบ่งครึ่งของกระเป๋าด้านใน ตามจริงถ้าท่านต้องการเย็บนะคะ ก็เลือกได้สีที่มันเข้ากันกับสีผืนผ้าหน่อยก็ได้เนาะ หรือส้มใช้ได้สีแดงนะคะ เพราะว่าเห็นว่าเป็นสีเดียวกันกับตัวซับนอกนะ กับด้วยความที่เราเย็บกระเป๋าใช้เองนะคะ ก็เลยไม่ค่อยที่จะซีเรียสอะไรเท่าไหร่ การที่ขอบของกระเป๋า ส้มนะคะ พับ ทำการกลับกลับสายของกระเป๋านะคะแล้วก็ พับให้รอยเย็บนะคะอยู่กึ่งกลาง อาจจะใช้การเอาเตารีดมารีดก็ได้นะคะ หรือแล้วแต่สะดวกเนาะอาจจะใช้แค่ขอบสันไม้บรรทัดนะคะ ของที่เป็นเหลี่ยมเนาะ เอามาขูดขูดไปก็ได้ โดยส้มจะถนัดใช้มือมากกว่า จับอุปกรณ์ได้ไม่ค่อยดี โดยส้ม ห่างจากขอบนะคะไปที่ ห้ามิลลิเมตรนะคะ จากผ้าต้องขอโทษนะคะที่ยกหัวเข่าขึ้นเพราะว่า พอดีถ้า วางขาตามปกติจะรู้สึกแบบ ที่ขาขึ้นมานะคะ เลยต้องขอโทษที่ยกขาขึ้นมา ต้องใช้การเย็บแบบต่อกันเลยนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วค่อยมา ตัดขอบเส้นกันออกเนาะ ต่อมานะคะส้มก็จะเย็บขอบด้านนอกนะคะ เหมือนเย็บตัวขอบด้านข้างนะคะ เข้ากับ ตัว ด้านหน้าด้านหลังกระเป๋าเนาะ ซึ่งนะคะก็ตามที่บอกนะคะส้มก็เย็บประกอบ ผ้านะคะชั้นในชั้นนอก แล้วก็ ตัวสายนะคะเข้าด้วยกันนะคะ โดยคลิปช่วงที่เย็บตอนนั้นนะคะ คือ ส้มเป็นคนที่แบบสะเพร่าทำหายไปเองนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ นะคะส้มก็จะพยายามทำให้มันออกมา สุดนะ จากการที่ ทำนะคะหายไปช่วงหนึ่งนะคะ ก็มีหลงบ้าง มีแบบ บ้างสะเพร่าเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ แต่คิดว่าจะพยายามทำออกมาให้ ได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็คือจะพยายามทำออกมาให้ได้ดีกว่าคลิป ก่อนๆที่ผ่านมา ตามมาข้ามมาดูกระเป๋าที่ส้มเย็บเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เป็นกระเป๋าเอาไว้ใช้นะคะไปที่ต่างๆเนาะ ใส่ของได้เยอะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ